นะฮะ ดูสิครับสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็จะมี พระอาทิตย์ก็สวยมากครับกำลังจะตกนะฮะดูสิครับ นะฮะ ครับพบกับ Mong Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาเที่ยวสำนักสงฆ์ดอยเทพนิมิตรจังหวัดภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าระหว่างทางนะครับ จะมีวิวสวยแค่ไหน แล้วก็ทางขึ้นจะชันขนาดไหนนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ เลยนะครับ ไปกันเลย เป็นทางขึ้นชันมากเลยครับทุกคน ชันมากๆครับ ดูครับ นี่คือวิวนะครับ นี่คือวิวเมืองภูเก็ตนะครับ ดูสิครับ สวยมากๆเลยนะครับ มีต้นไผ่ด้วย ที่นี่ก็ ก่อนโควิดก็น่าจะเป็นนะครับ เป็นบาร์ เป็นที่นั่งชิลๆนะครับสำหรับคนที่จะขึ้นไป สำนักสงฆ์ดอยเทพนิมิตรจังหวัดภูเก็ตนะครับ ดูเลยครับ แต่ตอนนี้ ไม่มีคนนะฮะ ไม่มีนักท่องเที่ยวขึ้นมานะครับ หลังจากที่ ประสบนะครับกับโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ดูเลยครับ นี่คือ บรรยากาศของร้านนะครับ นี่คือบรรยากาศของร้านที่ไม่มีนักท่องเที่ยวนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ด้านบนกันต่อนะครับ ถึงแล้วครับทุกคน สำนักสงฆ์ดอยเทพนิมิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะขอจอดรถตรงนี้นะครับ ถึงแล้วนะครับ นี่คือ นะฮะ สำนักสงฆ์นะครับ ที่พักสงฆ์ดอยเทพนิมิตรนะครับ จังหวัดภูเก็ตนะครับ ดูวิวสิครับ โอ้โห สวยมากๆเลยฮะ บรรยากาศดีลมแรงเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับทางที่มาเมื่อกี้นะฮะ ทางที่เราจะไป นี่คือทางที่เราจะไปนะฮะ สำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์ดอยเทพนิมิตรจังหวัดภูเก็ตนะครับ ลงไปด้านล่างเลยครับ นะครับ เห็นไหมฮะ นู่นนะครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลยนะครับทุกคน แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับสำนักสงฆ์นะครับ หรือที่พักสงฆ์ ดอยเทพนิมิตรจังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งสวยงามมากเลยด้านล่างนะครับ นี่คือพระเจดีย์พุทธนิมิต ภูริทัตโตนะฮะ ดูสิครับสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็จะมี ผู้แสวงบุญนะครับ มาเดินทำสมาธิเดินจงกรมก็ ด้านหลังนู้นนะครับ จะเป็นวิวป่าตองนะครับ ซึ่งสามารถเห็นได้สิครับ แล้วก็ พระอาทิตย์ก็สวยมากครับกำลังจะตกนะฮะดูสิครับ นะฮะแล้วก็ นี่คือบรรยากาศนะครับ สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ จะมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็สามารถแวะมาที่พักสงฆ์หรือว่าที่สำนักสงฆ์ดอยเทพนิมิตรจังหวัดภูเก็ตนะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ